สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับครูเอ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเออยากจะมาชวนคุยเรื่องรักต่างวัยค่ะ หลังๆนี้มีคนทักเข้ามาถามครูเอมากเลยนะคะ เรื่องอความรักต่างวัยที่อาจจะเป็นผู้หญิงมีอายุมากกว่า ผู้ชายอายุน้อยกว่า หรือว่าในทางกลับกันผู้ชายมีอายุมากกว่า ผู้หญิงมีอายุน้อยกว่านะคะ ก็มีหลายคนทักเข้ามาว่าเอ๊ะมันแบบว่ามันจะส่งผลกระทบยังไงบ้าง หรือว่าจริงๆเนี่ยอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะครูเอก็เลยอยากจะเอามาพูดคุยนะคะในวันนี้อ่ะเราก็เริ่มจากปกติแล้วโดยทั่วไปนะคะ คนเราเวลาเราคบใครสักคนหนึ่งเนี่ยเรามักจะคบคนที่อายุอยู่ในวัยใกล้เคียงกับเรานะคะ ส่วนมากก็อยู่ในประมาณ สามถึงห้า ปีนะคะเนาะเพราะอะไรเพราะว่าเราจะเจอบุคคลพวกนี้ใช่ไหมคะในในที่ทำงานบ้างเนาะเป็นเพื่อนเราบ้างเนี่ยค่ะมันก็เอื้อต่อการที่จะสานสัมพันธ์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราอาจจะได้เจอใครสักคนที่อายุอาจจะห่างจากเรามากๆนะคะ บางคนเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็มีเหมือนกันนะคะ ทีนี้เวลาเราต้องอยู่กับหรือว่าได้ได้ได้เจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่อาจจะมีอายุห่างกับเรามากๆเนี่ยความที่ว่าเราอาจจะอยู่กันคนละยุคก็มีนะคะ ต่างเจนเนาะก็มีความต่างใจบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบนะคะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะต่อความสัมพันธ์นะคะ ส่วนผลกระทบเนี้ยมาในลักษณะไหนบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะการใช้ชีวิตที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ความสนใจที่อาจจะไม่เหมือนกันเนาะอย่างเช่น คนนึงอาจจะชอบเพลงแนวนึงนะคะ อีกคนอาจชอบเพลงอีกแนวนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับวัยของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนังเรื่องสังคม เรื่องความชอบเรื่องงานอดิเรกพวกนี้ค่ะเนาะซึ่งก็อาจจะเป็นอะไรที่มันแตกต่างกันนะคะ เรื่องของความต้องการทางเพศก็เหมือนกันนะคะ เรื่องของ energy level เนาะเรื่องของระดับพลังงานใช่ไหมคะ คนที่อายุน้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีพลังงานเยอะกว่าเนาะอยากจะออกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะๆนะคะ ในขณะที่คนที่อาจจะมีอายุมากกว่าหน่อยเนี่ยเขาก็อาจจะชอบไลฟ์สไตล์ที่อาจจะแบบชิลๆกว่าหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะหรือว่าทำอะไรที่อาจจะไม่ต้องใช้แรงใช้พลังงานมากนะคะ พวกนี้ค่ะมันก็อาจจะเป็นความต่างที่อาจจะเห็นได้นะคะ ในคู่รักที่มีวัยที่แตกต่างกันมากๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคู่รักเราจะเห็นแบบนี้นะคะ บางคู่รักก็เข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับพลังงานหรือไลฟ์สไตล์ที่อาจจะแบบว่าเหมือนแบบคล้ายคลึงกันสอดคล้องกันเหมือนเราสามารถทำให้ไม่ต้องปรับตัวมากนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันในเมื่อมันมีผลกระทบนะคะต่อความสัมพันธ์เนี่ยครูเอ๋ก็อยากจะให้คำแนะนำนะคะว่าเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยเราอยู่กันยังไงนะคะ ให้ความรักของเรายั่งยืนนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คืออ่าเราก็อาจจะต้องอดทนนิดนึงนะคะ อดทนนิดนึงนะคะยังไงบ้าง เพราะว่าอย่างที่ครูเอ๋บอกค่ะว่าเรามีความต่างกันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ความคิดความเชื่อความสนใจที่มันต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราทำเป็น หลายๆครั้งแล้วในชีวิตนะคะอย่างเช่นสมมติว่าเราอายุมากกว่าเงี้ยเราอาจจะเคยไปเที่ยวต่างประเทศมาแล้วหลายครั้งอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับเขาอาจจะเป็นแค่ครั้งแรกของเขาที่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องถอยลงมาแล้วระลึกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยมันเป็นครั้งแรกของเขานะถึงแม้ว่าจะเป็นหลายๆครั้งสำหรับเราไปแล้วแล้วก็มองว่าตรงนี้เราทำด้วยกันเป็นครั้งแรกนะคะเน้นที่คำว่าด้วยกันแล้วก็จะเป็นประสบการณ์แรกของเราทั้งคู่นะคะอันที่สองนะคะก็คือวิธีการสื่อสารนะคะสื่อสารยังไงปกติแล้วเนี่ยครูเอ๋มักจะได้ยินเสียงสะท้อนว่าคนที่มีอายุมากกว่าเนี่ยเวลามีมีคู่หรือมีคนรักที่อายุน้อยกว่าเนี่ยค่ะผู้ที่มีอายุน้อยกว่ามักจะรู้สึกว่า เหมือนถูกสั่งสอนเหมือนถูกสอนถูกบอกให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เราถอยออกมานิดนึงนะคะ เพลาๆเรื่องการสอนการสั่งลงบ้างนะคะเราก็ทำตัวให้เป็นที่ปรึกษานะคะเราก็อาจจะรู้สึกว่าการสื่อสารเนี่ยในคู่รักของเขาเนี่ยเป็นไปได้ดีขึ้นนะคะแล้วอย่างสุดท้ายก็คือเคารพซึ่งกันและกันนะคะเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ให้เกียรติในวิถีชีวิตของกันและกันด้วยนะคะวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราบ้างนะคะในเรื่องของทิปเล็กๆน้อยๆนะคะทำให้รักต่างวัยนี้ยั่งยืนยิ่งขึ้นนะคะลาไปก่อนนะคะวันนี้เราเจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ